สวัสดีครับ <coughs> มีเรื่องที่อยากจะคุยให้ฟังวันนี้นะครับ ก็อันนี้อะไรครับ เบี้ยประกันนะฮะรายเดือนนะฮะส่วนอันนี้เบี้ยรายปีนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเรามีเบี้ยรายปีปีละร้อยเนี่ยนะฮะแล้วเราแปลงเป็นรายเดือนเนี่ยนะฮะเออเราก็ต้องจ่ายเดือนละ เก้า บาท ก็คือเอา ศูนย์จุดศูนย์เก้า ไปคูณ ร้อย นะฮะแล้วยังไงครับ ตัวแทนก็จะบอกว่าเสียดอกเบี้ยแค่ แปดเปอร์เซ็นต์เอง เพราะอะไรฮะ เพราะว่า เก้า คูณ สิบสอง ได้ ร้อยแปด ใช่ไหมฮะ เก้า คูณ สิบสอง ได้ ร้อยแปด นะ ร้อยแปด มาเทียบกับ ร้อยหนึ่ง ก็เลยบอกว่าเสียดอกเบี้ยแค่ แปดเปอร์เซ็นต์จริงแล้วไม่ใช่นะฮะ ดอกเบี้ยจริงๆแล้วก็คือเท่านี้นะครับนะฮะคือเท่านี้นะฮะสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด แล้วจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด แล้วจริงๆแล้วมากกว่า สิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด เพราะ สิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด เนี่ยมันเป็นดอกเบี้ยทบต้นแบบราย สิบสอง เดือนนะฮะหรืออ่าราย สิบสอง เดือน เราต้องแปลงไอ้ดอกเบี้ยทบต้นแบบราย สิบสอง เดือนเนี่ยเอ่อฝรั่งเขาเรียกว่า nominal rate นะครับให้เป็น effective rate คือรายปีนะครับ เราก็จะได้ effective rate เนี่ยเอ่อเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับเท่านี้ครับ นี่ครับ effective rate นะฮะเปลี่ยนสีหน่อยคนละสีนี่ครับ แปลงจาก nominal rate ให้เป็น effective rate นะฮะ สิบแปดจุดหก ฮะโดยประมาณนะฮะก็โชคดีด้วยนะครับ ใครที่จ่ายเบี้ยประกันรายเดือนอยู่นะฮะคุณกำลังโดนดอกเบี้ยปีละประมาณ สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์นะครับ มหาศาลมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะเปลี่ยนเป็นรายปีนะครับ มันก็ไม่ยากอะไรฮะ เราก็เก็บเงินเอ่อทุกถ้าเรายังไม่มีเงินก้อนนะฮะ เราก็เริ่มเก็บเงิน ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอย่างทุกวันนี้สมมุติว่าคุณจ่ายเบี้ยอยู่เดือนละพันห้าคุณก็เริ่มเก็บเงินให้ได้เดือนละสามพันนะครับ โดยที่เอาพันห้าไปจ่ายเบี้ยประกัน อีกพันห้าก็เก็บไว้ในธนาคาร แล้วรอจนกระทั่งเงินเก็บในธนาคารเนี่ยเออมันได้เท่ากับ สิบสอง เดือนนะครับ ก็คือเก็บเก็บไป หนึ่ง ปีครับ ในเงินในธนาคารคุณก็จะมีเงินมากพอที่จะจ่ายเบี้ยรายปีได้ หนึ่ง ปีแล้ว แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะหักเงินเก็บในธนาคารทุกเดือนไปเรื่อยๆพอครบปีก็เอาเอาเงินเก็บในธนาคารไปจ่ายเบี้ยประกัน แค่นี้คุณก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์เลยนะครับมีคำแนะนำหรือคำคำถามอะไรทักมาได้นะครับ ขอบคุณครับ